ทีมข่าวได้นำเสนอข้อมูลการลักลอบนำเข้าบุหรี่หนีภาษีจากต่างประเทศมาหลายตอนต่อเนื่องนะคะซึ่งไปเชื่อมโยงกับทั้งข้าราชการทางกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นอกจากนี้ยังพบอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการลักลอบนำเข้าบุหรี่เป็นการสำแดงสินค้าผ่านแดนผ่านประเทศที่3แล้วค่อยแอบขนขึ้นลำที่ฝั่งในจังหวัดตรังนะคะจากนั้นก็กระจายขายทั่วประเทศค่ะ รายงานข่าวจากหน่วยงานแห่งหนึ่งให้ข้อมูลกับ ThaiPBS นะคะว่าบุหรี่ที่ลักลอบนำเข้าส่วนใหญ่จะมีต้นทางมาจากกัมพูชาจากนั้นจะขนถ่ายปะปนกับสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์สำแดงเป็นสินค้าเพื่อผ่านแดนไปประเทศที่3ก่อนขนถ่ายลงเรือนะคะ แต่พอลงเรือไปลอยลำไม่ได้มุ่งตรงไปที่ปลายทางตามที่แจ้งแต่กลับทำเป็นว่าเรือเสียกลางทะเลจากนั้นก็มีการขนถ่ายบุหรี่ลงเรือประมงหรือว่าสปีดโบ๊ทแล้วก็แอบนำขึ้นฝั่งที่อำเภอกันตังและอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะจากนั้นก็จะมีรถตู้ที่มารับขนไปยังโกดังในจังหวัดสงขลาก่อนที่จะมีการกระจายไปทั่วประเทศนะคะ
สอดคล้องกับข้อมูลของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังค่ะระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งทะเลด้านจังหวัดตรังถูกใช้เป็นเส้นทางลำเลียงบุหรี่หนีภาษีจริงที่ผ่านมาก็เน้นย้ำให้ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ค้าบุหรี่หนีภาษีเพื่อดำเนินคดีขั้นเด็ดขาด
มีการลักลอบ นำบุหรี่หนีภาษีขึ้นทางชายฝั่งทางท่าเรือหรืออะไรต่างๆในฝั่งทะเลที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลการข่าวที่เราก็มีแหล่งข่าวที่พอจะทราบอยู่นะครับแล้ว ก็ได้ตรวจสอบ
ทางสอนชนจังหวัดสตูลก็ให้ข้อมูลนะคะว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เข้มงวดตรวจสอบสินค้าผิดกฎหมายทุกชนิดเพื่อตัดวงจร เพื่อสิ่งที่เป็นการทำลายเศรษฐกิจของประเทศนะคะส่วนประเด็นที่ ThaiPBS ได้เปิดเผยหลักฐานการโอนเงินโดยอ้างว่าเป็นการโอนให้กับข้าราชการบางกลุ่มในจังหวัดปัตตานีเดือนละ 3,000 บาทเพื่อแลกกับการไม่จับดำเนินคดีเรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเตรียมตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงในวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ